โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV และในวันนี้เรามาอยู่เกม car parking กันอีกแล้วนะครับก็ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวอัปเดตใหม่แบบคร่าวๆเลยนะครับก็เริ่มจากรถที่มาใหม่นะครับผมจะเรียงลำดับจากต่ำไปสูงเลยนะครับผมดูก่อนว่ามีคันไหนต่ำกว่าคันนี้ไม่ไม่มีละไม่มีต่ำกว่าคันนี้ละก็คือคันนี้ผมจะนับเป็นคันแรกนะครับเพราะว่ามันอยู่ต่ำสุดของรถใหม่นะที่มันเพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้ก็รุ่นนี้นะครับก็จะเป็น Mercedes-Benz ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสาม นะครับคันต่อมานะครับก็จะเป็น Dodge Challenger หรือว่า Charger อะไรก็ไม่รู้นะครับเออผมก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มันคือรุ่นอะไรนะเออมันมีหลายรุ่นมากผมก็จำหน้าตามันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็รถคันต่อมาที่เข้ามานะครับผมจะเป็นรุ่นอ่าสองพันสิบ Mercedes-Benz ซี แอล หกสิบห้า เอ เอ็ม จี นะครับก็ไม่ค่อยเข้าตาผมสักเท่าไหร่คันนี้นะเออคันนี้มันคันเก่าหรือคันใหม่วะทำไมมันไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยวะทุกคนคิดเหมือนผมปะเอาเป็นว่าคันไหนที่ผมไม่ชัวร์ผมก็จะไม่บอกเลยแล้วกันนะครับก็ข้ามมาคันนี้เลยแล้วกันเนาะคันนี้ก็ชัวร์ๆแล้วแหละคันนี้ครับก็จะมีชื่อรุ่นว่า Jeep Grand Cherokee เอส อาร์ ที นะครับเท่อยู่นะเออด้านหน้าด้านหน้าโคตรเท่เลยอะเออรุ่นนี้ผมไม่รู้จักนะครับเพราะว่ามันมีแต่โครงนะก็เรียกมันว่า buggy นี่แหละอะส่วนคันนี้นะครับผมจะเป็น McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส นะครับถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะครับและปีกหลังมันยกอัตโนมัติด้วยนะผมเคยทำคลิปลงไปแล้วโคตรเท่เลยและคันสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น Lamborghini Aventador นะครับนี่คันสุดท้ายนะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้ก็หมดแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราจะมาดูมงดูแม็กใหม่กันนะครับเดี๋ยวผมจะแต่ง อี เค ด้วยคันนี้นะรหัสใหม่ผมยังไม่ได้แต่ง อี เค เลยดูเราจะมาจัดทรง อี เค นะครับกับล้อใหม่ที่เข้ามาเดี๋ยวผมจะให้ดูล้อกันก่อนเลยแล้วกันผมเริ่มจากต่ำสุดเลยนะต่ำสุดที่ของใหม่นะครับแรกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะจะเป็นโค้งๆเข้าไปข้างในเลยนะครับอืมมันก็จะมีใครใช้เพราะว่าแม็กอันเนี้ยนะโอเคอันต่อมานะครับจะเป็นดาวห้าแฉกนะแบบนี้เลยปรับสีได้เหรอ ปรับสีข้างนอกและข้างในได้นะครับถือว่าแจ๋วเลยอันนี้ก็โหเหมือนเหมือนไอ้เนี่ยซุ้มซุ้มที่เขาใส่ไก่อะที่เขาไว้ขังไก่อะ <laughs> เขาเขาเรียกว่าซุ้มหรือเปล่าวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้นะครับก็จะเป็นแม็กที่แบบโอ้ห้าแฉกอีกแล้วโคตรเท่เลยครับแม็กนี้นะครับเป็นแม็กที่ผมโคตรชอบเลยนะครับเป็นหกแฉกนะครับคือโคตรเท่เลยคล้ายๆรูปดาวแต่ก็ไม่ใช่นะก็แม็กต่อมานะครับจะเป็นห้าแฉกอีกแล้วเหรอมันออกแนวแนวห้าแฉกนะครับก็เออถือว่าเท่อยู่แล้วกันนะครับอ๋อนี่มันปรับสีน็อตนี่ว่าอันเนี้ย อ๋อนี่ก็จะปรับสีน็อตเหมือนกันโอเคโอเคนี่มันก็ห้าแฉกอีกแล้ว แล้ว จี เอ็ม เป็นอะไรกับห้าแฉกเนี่ยอันนี้ก็ออกแนวห้าแฉกเหมือนกันนะครับเอออะไรครับเนี่ยผมตาลายวะทุกคนมันจะเป็นวงกลมหรือเป็นก้านวะตาลายวะทุกคนเห็นเหมือนผมปะอันนี้นะครับที่ผมคิดว่ามันจะเป็นล้อแลแต่แม่งก็ไม่ใช่นะครับ ก็คือมันปรับสีข้างในและนอกได้หรอ เฮ้ยเท่ เท่จัดคล้ายๆล้อแลเลยนะครับรูปอะเหมือนนะเว้ยแต่พอใส่มันไม่เหมือนโอเคนี่ก็จะเป็นแม็กใหม่ๆทุยอันนี้ก็จะเป็นแม็กใหม่นะครับมันก็ดูหรูหรามาเห่าอยู่นิดนึงแต่สีแม่งไข่แม่งไปปรับสีอย่างนี้วะ สีแนะนำมาโคตรกากเลยมันจะเข้ากับรถป่าวว่าแม็กอันเนี้ยหรือว่าใส่อันนี้เฮ้ยผมใส่อันนี้ดีกว่าปะผมว่าผมใส่แม็กนี้ดีกว่าวะเท่ดีนะครับตอนแรกว่าจะใส่แม็กอันนี้ละเนี่ยตอนแรกว่าจะใส่แม็กนี้แต่ก็เปลี่ยนใจเอานี้ดีกว่า ไม่รู้ทำไมผมก็จะเอาความเงาของล้อครึ่งนึงนะครับแล้วก็เอาเดี๋ยวปรับอันอื่นก่อน สีใหม่มามันปรับไม่ค่อยสวยเลยที่แบบเริ่มต้นมามันไม่ค่อยสวยเลยต้องมาปรับเองประมาณนี้นะครับผมจะไม่ปรับสีดำให้มันดำแบบนี้เลยนะครับเพราะมันจะมองไม่เห็นนะก็เราจะดึงขึ้นมานิดหน่อยประมาณนี้นะครับแล้วความความเอ่อความเงาก็จะเอาประมาณกลางๆนะครับสำหรับการปรับสีล้อของผมนะ ง้อก็จะพอมองเห็นก้านอยู่แต่มันยังมองเห็นไม่ชัดเราก็ดึงสีขาวขึ้นอีกประมาณนี้ โอเคพอมองชัดก็พอละแค่นี้แหละดูเหมือนเกมมันจะลื่นขึ้นนะทุกคน คิดเหมือนกันปะผมเปิด เอฟ พี เอส ดูก่อนแล้วลองเข้าไปตรงกลางเมืองใหม่ดูอันนี้ผมปรับภาพสูงอยู่นะครับ เฮ้ยมันห้าสิบเฟรมเลยนะ เออแต่ก่อนมันแค่ แต่ก่อนมันประมาณกี่เฟรมวะแต่ก่อนมัน สามสิบสี่สิบเฟรมอะเดี๋ยวนี้มันห้าสิบเลยเหรอมันจะเป็นเหมือน <coughs> เอาเอาง่ายๆเลยก็คืออันแรกอะมันจะเป็นเหมือนเวลาไว้ถ้าปรับต่ำมันก็จะเช้านะครับเนี่ยบรรยากาศก็จะเหมือนตอนเช้าเลยนะครับแต่ถ้าเราปรับสูงสุดก็จะเป็นตอนกลางวันนะครับกลางวันแสกๆนะครับจะไม่มีตอนกลางคืนนะแล้วอันนี้ก็คือองศาของดวงอาทิตย์นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีปรับสีปรับสีโทนในเกมด้วยเว้ยเนี่ยกดเข้าไปตรงนี้นะครับข้างบนคำว่า save เนี่ยที่ผมกดอยู่นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมอันแรกนะครับตามชื่อเลยดวงอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นสีของดวงอาทิตย์นะครับปรับเป็นสีดำเออนี่ไงตอนกลางคืน ชัดเลยนะครับอันมันมันอ่านว่าอะไรวะช่างแม่งแล้วกันอ่านไม่ออกเออใช่ผมว่าน่าจะเป็นแสงนั่นแหละ แบบอากาศอะไรแบบนี้อ่ะดูดิถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับนี่หักเลี้ยวหลบไปหนึ่งที